ดับแล้ว7 บัสเบรกแตกพุ่งชนยับรถไฟลุกคนขับเสียชีวิตพร้อมผู้โดยสารเร่งช่วยเหลืออีก39ชีวิตบาดเจ็บ ดับแล้ว7 รถบัสเบรกแตกพุ่งชนยับรถพ่วง3คันรถไฟลุกอัดก๊อปปี้คนขับเสียชีวิตพร้อมผู้โดยสารเร่งช่วยบาดเจ็บอีก39พยานเล่าเหตุการณ์สลด เมื่อเวลา 2 นาฬิกาวันที่ 21 เมษายน 68 พตท.ศิวพัฒน์สารวัตรเวรสอบสวนสภ.วังขอนแดงจังหวัดปราจีนบุรีรับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมกบินทร์บุรีว่า เกิดอุบัติเหตุรถบัสรับส่งผู้โดยสารระยองหนองคายทะเบียน 107125 อุดรธานีชนกับรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อจำนวน 3 คันบริเวณทางลงเขาโทนตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีเบื้องต้นคนขับรถบัสถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิตคาพวงมาลัยในที่เกิดเหตุพร้อมผู้ช่วยคนขับและผู้โดยสารรวม 7 รายและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ 39 รายเป็นชาย 24 คนและหญิง 15 คนในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุก 22 ล้อยี่ห้อฮีโน่สีขาวทะเบียนตัวแม่ 715435 ปทุมธานีถูกชนอัดท้ายกับรถบรรทุก 10 ล้อยี่ห้ออีซูซุทะเบียน 708659 นครราชสีมาโดยคนขับรถบรรทุกทั้งสองคันไม่ได้รับบาดเจ็บนายลำสันพ่วงผู้เห็นเหตุการณ์กล่าวว่าตนขับรถบรรทุกตามหลังรถบัสมาเห็นรถบัสคันดังกล่าววิ่งลงจากเขาด้วยความเร็วในใจคิดว่ารถคันดังกล่าวต้องเบรกแตกอย่างแน่นอนตนเองจึงค่อยๆขับรถตามมาและมาพบเห็นรถชนกับรถบรรทุกที่กำลัง วิ่งลงเขาด้านหน้าจึงจอดรถลงมาดูพบว่ามีคนเจ็บอยู่ในรถบัสจึงบอกให้รีบออกมาด้านนอกและช่วยตะโกนเรียกผู้โดยสารที่อยู่ในรถให้รู้ว่ารถเกิดอุบัติเหตุต่อมาผู้โดยสารจึงพากันออกจากรถและเกิดไฟลุกไหม้รถบัสคันดังกล่าวทราบว่าคนขับรถบัสถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุทำให้ตำรวจต้องปิดกั้นการจราจรขาลงเด็ดขาดนานกว่า 2 ชั่วโมงจึงระบายรถใช้ถนนได้ตามปกติ ขอให้ปลอดภัยค่ะขอแสดงความเสียใจต่อญาติผู้เสียชีวิตด้วยค่ะขอบคุณข่าวสดค่ะ